เอาละครับเพื่อนๆกับสวัสดีทุกคนด้วยครับกับ ROMC วันนี้นะครับ ROMC ครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปหาเซนีกันเลยละกันเพราะว่า 1 วันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่เล่นเกมนี้จริงๆนะครับเซนีไม่พอใช้แน่นอนนะครับและวันนี้ผมจะมาทำการไกด์นะครับให้กับเพื่อนๆว่าเราจะไปหาเซนีจากไหนได้บ้างครับผมจะเอาจุดที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับบางพื้นที่หรือว่าบางจังหวะที่เราไปหาเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับผมเพื่อให้ผู้เล่นสายงบน้อยและก็สายฟรีครับที่จะหาเซนีได้นะครับหลังจากที่เราไปฟาร์มมาแล้วนะครับไม่ใช้ stamina เนี่ยเราจะไปหาอย่างไรได้บ้างครับไม่ว่าจะเป็นในการตีบอส MVP ที่เป็นบอสลับที่เราจะต้องไปอัญเชิญในพื้นที่ต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการตีมินินะครับเราจะไปตีตัวไหนได้บ้างที่ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับที่เราจะสามารถหาเซนีได้บ้างและจุด map ต่างๆนะครับในแต่ละ map เนี่ยก็จะมีจุดที่เราสามารถหาเซนีได้ประจำวันนั่นเองนะครับผมว่าเราจะไปหาเซนีจากไหนได้บ้างและของต่างๆนะครับที่เราจะต้องนำมาขายทำอย่างไรได้บ้างครับให้เราสามารถหาเซนีได้นั่นเองนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ในส่วนของ MVP นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่าแต่สเปคของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าแพ็คเริ่มต้น 3 เท่าเลยครับตัว MVP นะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่ามากๆจากที่ผมเนี่ยเคยใช้งานมาครับและใครที่สนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมสิ่งที่ผมจะพาเพื่อนไปเนี่ยก็คือในส่วนของการตีบอส map ที่เราจะต้องไปอัญเชิญในแต่ละ map นั่นเองครับซึ่งผมจะขึ้นภาพให้กับเพื่อนๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยนะครับที่สามารถจับต้องได้จริงๆนะครับผมก็เพื่อนๆนะครับไปที่เมืองของการ์ดฮิมฮอมนะครับผมให้เพื่อน warp ไปเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยแรกนะครับสำหรับบอสนะครับ MVP ที่เราสามารถจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับให้เรานะครับเข้ามาที่จุด map นะครับตรงข้างล่างเลย ผมก็จะวงจุดแดงๆไว้นะครับเราเนี่ยก็จะสามารถนะครับอัญเชิญบอสนะครับผมได้จากจุดนี้เลยนะครับมันก็จะมีมอนนะครับเราก็ต้องทำการตีมอนนะครับที่เป็นแสงเงามืดอยู่นะครับมันจะล้อมจุดตรงนี้ไว้นะครับตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องตีให้หมดนะครับเพื่อที่จะอัญเชิญขึ้นมานะครับผมนี่นะซึ่งของที่มันจะ drop นะครับเราก็สามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับผมนี่นะถ้าเราจะมาตีนะครับตรงนี้นะก็สามารถหาเซนีได้เหมือนกันครับซึ่งเราก็จะเอาของที่ drop เนี่ยไปทำการขายในตลาดกลางและอีกจุดต่อมาครับที่เราสามารถจับต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายเติมน้อยหรือสายฟรีให้เรานะครับมาที่ map ของ Toy Factory นะครับ 2F นั่นเองนะครับซึ่งพอเรามาที่ map นี้เนี่ยการหาเซนีของเรามันจะค่อนข้างเยอะนะครับผมค่อนข้างเนี่ย1วันค่อนข้างที่จะมาฝังตัวอยู่ map นี้ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ฟาร์มเสร็จนะถ้าใครนะครับอยากจะได้ของไปขายในตลาดนะซึ่งเราจะได้เยอะมากนะครับผมหนึ่งแหละที่สำคัญเลยนะครับที่เราจะได้ก็คือฟันกรามนั่นเองครับซึ่งฟันกรามเนี่ยราคา 790,000เลยนะปัจจุบันนะครับซึ่งมันราคามันค่อนข้างดีนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราหาเซนีได้เยอะพอสมควรนะครับวิธีการหาเนี่ยเราก็ไปตีนะครับทหารที่อยู่ตาม map เลยนะครับก็จะเป็นจุดแดงๆที่ผมทำไว้ให้กับเพื่อนๆนะมันก็จะมีทหารถือปืนนะครับให้เราเนี่ยไปตีทหารถือปืนเนี่ยตามจุดแดงๆทั้งหมดเลยแล้วอัญเชิญบอสกามออกมานะครับซึ่งบอสกามเนี่ย2ชั่วโมงมันจะเกิด1ครั้งนะครับพวกบอสที่เป็นบอสลับนะครับผมมันก็จะ2ชั่วโมงจะเกิด1ครั้งซึ่งมันก็จะเกิดอยู่ที่จุดแดงนะครับเราก็วิ่งไปหาจุดแดงนะและอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เราจะสามารถนะครับหาเซนีได้ก็คือตรงนี้เนี่ยตัวบอสมินินั่นเองนะครับผมก็คือตัวไม้ขีดไฟนั่นเองครับซึ่งมินิเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนะครับเราก็เคลือบธาตุน้ำมาตีนะตรงนี้นะครับซึ่งการ drop ของมันเนี่ยเราก็จะ drop ตัวนี้ครับผมก็คือน้ำแข็งนั่นเองนะครับน้ำแข็งเนี่ยโอ้โหขายดีมากๆนะครับประจำวันเลยนะก็สังเกตดีๆนะครับถ้า17นาทีอย่างนี้นะครับผมเรามาเฝ้าเลยนะครับผมแล้วก็รีบไปจบนะครับก็พยายามกินยาแล้วก็เคลือบธาตุอะไรให้เรียบร้อยนะครับไนท์เนี่ยก็จะตีง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นแอดเนี่ยมันจะบางเนาะ ถ้าเป็นอาชีพของผมนะครับซึ่งถ้าเราได้มานะครับส่วนใหญ่มันก็จะ drop ของอุปกรณ์ชิ้น ของฟ้าชิ้นนี้นะครับซึ่งถ้าเราเอาไปขายอ่ะเราขายค่อนข้างออกยากอยู่แล้วนะครับผมเราก็ทำการเอาไปย่อยนะครับเป็นโกบโกบก็เนี่ยราคาก็ค่อนข้างดีนะครับณปัจจุบันเนาะแล้วก็โกบเนี่ยไปขายได้นะครับมีโอกาสในการย่อยโกบเนี่ยได้3ชิ้น4ชิ้นเลยนะครับประมาณนี้นะและแบบนี้เราก็สามารถหาเซนีได้เหมือนกันครับโดยการเปิดพ่อค้าลับนั่นเองครับซึ่งเราเนี่ยก็จะตีพวกนี้แหละครับผมที่มันเคลือบเงาหรือว่าติดคำสาปอยู่นะครับซึ่งเราก็จะตีพวกนี้แหละนะครับตีให้หมดเลยครับผมเวลาเราเดินไปหาเจอพวก ติดคำสาปอยู่แบบนี้นะครับเราก็ตีให้หมดเลยนะครับแล้วก็มันจะมีพ่อค้าขึ้นมานะครับเราก็ไปหาซื้อของในพ่อค้าแล้วก็ไปขายได้นะครับตรงนั้นนะซึ่งพ่อค้าก็จะขายของที่ราคาถูกนะครับอันนี้ก็คือต่อวันเนาะเราก็รีบมาหานะครับผมใน1วันเนี่ยมันก็จะ reset ของใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ map ต่างๆที่มันจะมีบอสลับนะครับ B1F นะครับผม B2F แบบนี้นะครับผมพวกนี้เนี่ยถ้าเราไม่ตึงจริงๆนะครับเราก็ไปไม่ได้นะเพราะว่าผมลองไปตีแล้วนะครับแอดเนี่ยใส่เติมน้อยโอ้โหตียากมากนะครับผมถ้าต้องมีเพื่อนแบกเนาะประมาณนั้นนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมจุดต่อมาเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับสังเกตมันจะมีทุก map เลยนะที่เป็นจุดเรืองแสงแบบนี้ครับอันนี้เนี่ยเราก็หาเซนีได้เหมือนกันครับบางทีเราก็จะได้วัตถุดิบบางทีเราก็จะได้เซนีนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปเลยนะใน1วันนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะเวลาเพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปทุก map เลยครับมันก็จะมีแสงแบบนี้เลยนะครับให้เพื่อนเนี่ยกดคุยหรือบางทีเนี่ยก็จะให้เราตีมอนแบบนี้ครับแล้วก็ตีมอนให้เสร็จนะครับผมนี่ตีให้หมดเลยตีให้หมดเลยนะครับผมนี่มันก็จะทำการมอบเซนีให้กับเรานั่นเองนะครับอย่าลืมนะตรงจุดที่มันเป็นแสงอยู่นะครับเป็นแสงรูปดาวจุดหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยเพิ่มเซนีแล้วกันนะครับให้เรานะครับไปที่ map ของ Orc Village นะครับผมนี่นะและจากนั้นนะครับให้เราสังเกตที่จะเป็น quest สีเหลืองๆแบบนี้ครับให้เราติ๊กไปเลยพอเรามาจุด quest สีเหลืองๆแบบนี้ครับให้เรากดคุยนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำ quest รูปดาวนะครับที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะเราก็ไล่ทำให้หมดนะครับเพื่อที่จะเอาของเพื่อที่จะมากดใช้ buff ประจำวันนั่นเองครับพอเราทำครั้งแรกเราก็ไม่ต้องทำอีกเลยนะครับต่อวันแล้วก็แค่มากดใช้ buff เองนั่นเอง จากนั้นเราก็กดดูอย่างนี้ครับผมเราก็ขุดนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยขุดสมบัตินะครับหลังจากที่เราทำ quest ดาวให้หมดนะครับมันก็จะมี quest ออกมาให้กับเราครับซึ่ง quest ออกมานะครับเราก็จะไปที่เส้นรองนะครับจากนั้นเส้นรองเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อเมืองออกวิเลจแบบนี้นะครับผมนี่นะสังเกตนะมันจะเป็นของให้กับเราอยู่นะครับหาสมบัติเรียบร้อยนะครับผมนี่เขาก็จะให้ของเรามานะครับเห็นไหมให้ของเรามาแล้วก็กล่องสมบัติด้วยนะครับ1กล่อง แล้วมันก็จะมี quest เด้งออกมาเรื่อยๆนะครับพอเรารับของ quest ต่อไปเราก็ต้องตามหาชิ้นนี้นะครับผมมันจะมีมาเรื่อยๆนะให้เราสังเกตที่ quest รองนะครับแล้วก็จะมีเซนีให้กับเราด้วยนะครับแต่ละ quest ก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะครับผมเยอะ 75,000 นะครับผมคอนก็จะให้ประมาณ 50,000 นะครับเห็นไหมครับเราก็ได้หลายแสนเลยนะสำหรับ quest นี้นะครับผมได้120,000เลยนะครับสำหรับ quest นี้เราก็จะได้จุดถ่ายรูปด้วยนะครับอย่าลืมนะถ่ายรูปด้วยนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับนี่ จากนั้นเราก็ได้นะครับผมนี่นะเป็นคอลเลกชันนะครับกดตรงนี้เลยครับของล้ำค่านะครับเราก็กดรับรางวัลตรงนี้นะครับผมปึ้งเรียบร้อยนะครับพอเรากดรับรางวัลเนี่ยนะครับผมทำ quest อะไรเสร็จเรียบร้อยนะเราถึงจะสามารถกดรับรางวัลได้ครับเราจะได้ตัวนี้มานะครับโทเทมนะโทเทมบอลไฟนะครับมานะครับพอเรากดใช้งานเนี่ยเรานะครับก็จะได้ buff นะลองกดนะครับ1วันนะเราต้องมากดนะครับปุ๊บ พอกดนะครับมันก็จะมีนะครับตัวหนังสือขึ้นมาแบบนี้ครับเราก็กดเลือกเลยครับผมนี่แสดงเคารพความบูชา เขาก็จะเสก buff ให้กับเราต่อวันครับนี่ได้ทั้ง CD ได้ทั้ง buff ด้วยเอาเรื่องจัด แล้วเราก็จะได้ buff มานะครับผมเป็นระยะเวลา 30 นาทีนะครับ buff นี้ซึ่ง buff ของผมที่ได้นะครับก็จะเป็น moving speed นะครับเพิ่มขึ้นบาง buff เนี่ยก็จะได้ buff EXP ด้วยนะ buff เยอะนะครับมันจะทำการสุ่มต่อวันเลยเอาละครับต่อมาครับเราจะไปหา Zeny อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าของนี่แพงอยู่นะมันจะเป็นจุดที่ NPC ที่สามารถนำไปแลกของและก็สามารถนำมาขายได้ครับซึ่งของที่เราจะต้องแลกนะครับซึ่งแนะนำเลยนะให้เราเข้าไปที่ตลาดก่อนครับของที่เรานะครับจะแลกเนี่ยก็จะเป็น cat toy นะครับซึ่ง cat toy ตอนนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่าตลาดคือของมันมีราคานะครับขอแค่เราไปแลกมานะครับผมอยากจะได้ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับ warp กด warp ก่อนครับและจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับไปที่เมืองกิฟเฟนครับผม warp ไปที่เมืองกิฟเฟนเลยครับพอเราเข้ามาที่เมืองกิฟเฟนครับให้เราเนี่ยไปที่ warp นะครับนี่ warp กลางเมืองเลยครับตรงนี้นะก็ถ้าใครมาแล้วนะครับก็ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยนะถ้าใครยังไม่ถ่ายนะครับผมเนี่ยยังไม่ถ่ายนะ ผมก็จะหาจุดถ่ายนะครับนี่อยู่ข้างบนเลย JD เลยปั๊บถ่ายรูปไปก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่จุดเลยครับผมพอเราเข้ามาครับเราก็ไปที่จุด warp นะครับตรงกลางเลยครับตรงนี้เนี่ยพอเราไปเราก็จะปลดคอลเลกชันสมุดด้วยนะครับและจากนั้นนะครับไปที่จุด warp นะครับจุดนี้เลยจุดที่2นะวิ่งมาเลยจะมี NPC ตัวหนึ่งนะครับที่จะให้เราเนี่ยสามารถแลกของได้นะครับนี่ตรงนี้เลยเราก็กดมาครับนี่เราทำการแลกของครับต้องการแลกของปุ๊บโอ้ปุ๊บเราก็จะทำการแลกมานะครับนี่เราจะแลกตัวนี้นะ Real Cat Toy นะครับนี่กดแลกมาเลยครับแลกเปลี่ยนนะปุ๊บเห็นไหมเราก็จะได้ Real Cat Toy มานะครับจากนั้นเราพอเราได้เนี่ยเราก็จะไปทำการขายนะครับเพราะว่าราคามันแพงนะตอนนี้เนี่ย2.6 ล้านเลยนะครับผมถ้าเราจะตีบวกเราก็ตีได้นะครับเพราะว่าการตีบวกเนี่ยจะทำให้ของมันราคาแพงขึ้นนะครับผมซึ่งการแลกเนี่ยเขาก็จะมีของแลกเปลี่ยนนะทุกคนนะให้เรากดขึ้นมาต้องมอบ cat card 80 อันนะครับ cat card คืออะไรนะครับ cat card นะผมจะบอกนะครับผมคืออะไรก็คือหญ้าแมวที่เราได้จาก UFO นั่นเองครับผมนี่ให้เราเลื่อนลงดูก็ได้ครับถ้าผมยังไม่ขายนะอะไรผมดูให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ cat card นะครับผมก็ UFO นะครับค่อนข้างสำคัญเนาะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 30,000นะครับค่อนข้างดอยนะตลาดเนี่ยค่อนข้างมีเยอะอยู่นะครับถ้าเรานะครับไปดึงมาทำนะครับเราก็สามารถนำมาขายได้แต่มันใช้ 80 อันนะครับผมต่อมาครับวิธีการหา Zeny ง่ายๆเลยครับต่อมานะก็คือ 1 วันเนี่ยเราจะได้ stamina ฟรีอยู่แล้วนะครับนี่30 นาที และอย่าลืมครับว่า 1 วันเนี่ยดันลีฟของเรานะครับ ถ้าเราลงดันลีฟนะครับ นี่เราลงดันลีฟเราจะได้รางวัล 3 เท่าครั้งแรกนะครับผมใน 1 วัน วันนั้นเราจะได้รางวัล 3 เท่าก็พยายามนะครับไปหาที่กดนะครับดันลีฟให้ได้นะครับ พอเรากดดันลีฟเนี่ยนะครับผม พอเรากดดันลีฟนะครับ1ครั้งเนี่ยเราจะได้อุปกรณ์นะครับ และอย่าลืมนะครับไปทำดาวที่ 3 ด้วยนะครับ ตรงนี้นะไปทำดาวที่ 3 ด้วยนะครับ พอเราทำดาวที่ 3 เนี่ยเราจะได้อุปกรณ์ที่มันเป็นอุปกรณ์มี refine ติดมาด้วยครับนี่บางทีนะครับ refine ที่มันติดมาเนี่ยมันจะมีบวก 8 ด้วยทุกคนนี่เห็นไหมมีบวก 8 เราก็จะทำการนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับมันครับ เพราะว่า 1 วันเนี่ยเราต้องกดดันลีฟอยู่แล้วนะครับ1ครั้งเราก็สามารถนะครับนำมาขายนะครับ เพราะว่าของบวก 8 ของดันลีฟเนี่ยแพงเอาเรื่องนะครับผม แต่ถ้าผมให้แนะนำดีๆ ให้เรานะครับส่งเข้าคลังให้ตัวเด็กเพื่อให้ตัวเด็กเนี่ยเอาไปขายนะครับแล้วก็อย่างเช่นนะอันนี้ไม่ใช่พ่อค้านะครับผมกดบวก 8 ให้ดูนะบวก 8 เนี่ย 40,000 นะครับแต่ถ้านะครับผมถ้าเราเอาพ่อค้าเนี่ยพ่อค้ามันมี skill ที่เพิ่ม ZENY นะครับเราก็สามารถเอาของดันลีฟเนี่ยให้พ่อค้าตัวรองของเราได้นะครับ เราก็ไปสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ และอย่าลืมว่า พอเราคลาส3เนี่ยเราสามารถนะครับสร้างตัวรองได้อีก 2 ตัวนะครับผมนะใน 1 ID เราก็เอาตรงนี้นะครับเข้ามาที่คลังช่องแรกนะครับผมอย่างเช่นนะผมจะเอาเข้าให้ดูนะครับนี่อย่างนี้นะ เฮ้ยตัวรองพ่อค้าเอาอุปกรณ์ดันลีไปขายให้หน่อยเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับ ZENY นะครับเพราะว่าพ่อค้าเนี่ยมี OC นะครับ DCOC เนี่ยทำให้เปอร์เซ็นต์นะครับในการขายของเนี่ยมันได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและต่อมานะครับผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เราจะได้ของฟรีก็คือในดันเค้กนั่นเองครับดันเค้กเนี่ยพอเราลงไปนะครับเราจะได้แต้มทำการนะครับมาแลกกระจกนี้เลยนะครับผมซึ่งกระจกนี้เนี่ยเป็นของสายเวทที่เขาต้องการมากๆนะครับ แต่เราเนี่ยจะต้องออฟให้ได้นะครับผมราคานะครับ9ล้านนะ9ล้านแต่ว่าในตลาดตอนนี้ดอยอยู่นะครับ ซึ่งถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยถ้าอยากจะให้ขายออกเราต้องเอานะครับ ของชิ้นนี้เนี่ยมาทำออฟแมวครับ จอกอเวท 5% ถึง 20 ครับ ถ้าเราออฟได้ช่องที่ 4 พยายามออฟหา Max HP ที่เป็นเปอร์เซ็นต์บวก N บวก INT นะครับเราก็จะได้นะครับผมเจาะเกราะเวทถ้าได้ 20% นะโอ้โหผมบอกเลยโคตรรวยนะครับเราก็รวยเราก็ได้ของมาทำแบบโอ้โห ZENY นี่อิ่มๆนะครับปลาผมว่าน่าจะประมาณ 40 ล้านได้นะครับผม 40M เลยนะจะเอาไปใช้กับสายกายภาพไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้ Ignore Defense มา 20 เนี่ยไม่สนใจเลยค่าสถานะของมันแต่เราจะเอาออฟช่องที่ 4 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นของที่มีมูลค่านะถ้าเราจะเอาไปขายในตลาดนั่นเองนะครับผมก็พยายามออฟให้ได้นะครับผมก็ตั้งขายไปเฉยแหละแต่นะครับผมเผื่อออกนะเผื่อมีคนอยากเอาไป ทำการตีบวกอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับในการหา Zeny นะครับและอีกรูปแบบหนึ่งครับวิธีการหา Zeny อีกรูปแบบหนึ่งนะอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วแหละนะครับซึ่งเรานะครับก็จะเห็นคลังผมเนี่ยก็จะมีของแตกเยอะแยะมากมายครับเราเอาของที่แตกเนี่ยแหละครับผมเนี่ยอย่างของแตกแบบนี้นะครับผม ให้เราครับของเขียวพวกแตกแบบนี้ครับแต่ต้องเป็นของที่คนใช้งานนะครับเราต้องรู้ด้วยว่าของชิ้นไหนที่คนใช้งานเราก็วางขายแบบนี้ไปเลยครับนี่วิธีการนะครับที่เราจะเอาของพวกนี้มาเนี่ยก็คือให้เราไปที่ระบบครับผมวัตถุดิบที่เราเหลืออย่างเช่นถ้าเป็นของยอดฮิตนะครับอาชีพยอดฮิตเนี่ยถ้าเป็นธนูปูใช่ไหมเราก็ไปคราฟธนูปูมาแล้วก็เอามาตีนะครับมาตีบวกนะยิ่งถ้าเราตีบวกแนะนำนะครับถ้าเราตีถึงบวก7หรือบวก8เนี่ยให้เอาไปขายเลยไม่ต้องรอให้มันแตกนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะสร้างเนี่ยวัตถุดิบของเราเนี่ยมันจะเหลืออยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะวัตถุดิบของเรามันเหลืออยู่แล้วธนูปูใช่ไหมเราเนี่ยอยากจะคราฟตรงนี้นะครับนี่ธนูเขียวครับคราฟมาเลยเห็นไหมครับของวัตถุดิบของเราเนี่ยมันค่อนข้างเหลือเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่อย่างเช่นเมดนะครับนี่ของเหลือไหมถ้าเหลือคราฟออกมาครับ ทำเงินได้อยู่แล้วนะครับจากที่ผมขายนะครับถามว่ามันกำไรไหมไม่กำไรนะเพราะว่าเราติดบวก3แดงไง <laughs> ใช่ไหมแต่ถ้าเราตีบวก7แบบนี้เห็นไหมครับ บวก7แบบนี้เนี่ย3.5 ล้านเนี่ยคุ้มนะอันนี้คือกำไรนะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมธนูนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับในการหา Zeny นะก็คือแปลงวัตถุดิบนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยครับการแปลงวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะขายยากมากครับผมคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับในจุดต่างๆที่ผมพาเพื่อนไปดูนะครับวิธีการหา Zeny เพราะหนึ่งวันเนี่ยเราใช้ Zeny เยอะมากนะครับเราก็ต้องหาวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการหา Zeny ของเราเนาะหลังจากที่เราเนี่ยไปเก็บกล่องกันแล้วนะครับผม โอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ